รายการเบลลี่ติวเตอร์อีกแล้ว กูอยากกับรายการนี้ได้มีสปอนเซอร์ป่ะนี่
มีมีคนออกภาคสนาม
แบ่งแล้วแบ่งแล้วฉันฉันขอแบ่งเปอร์เซ็นต์แล้วหาสิบหาสิบค่ะลงช่อง
ถ่ายรายการนี้บ่
แมน
อ๋อ เฮ้ยพี่จะถ่ายแล้วล่ะเด้อเพราะว่าหน้าเราติดลิขสิทธิ์เด้เพราะว่าเราจดลิขสิทธิ์หน้าเราแล้ว หน้าเราเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัว
มันจะทายหนาไม่นี่ เหลืองเลยเด้อน่ะ
ติดเหลืองบ่ได้รายได้เด้อเดี๋ยวนี้
ติดเหลือง
เออเบิ่งนี่ อันนี้ติดหยังนี่
ติดยัง
โอ้ยยับเขาถอดหัวอย่ามาเบิง
สวัสดีค่ะ
ทุกคนตอนนี้ถึงอนุบลแล้วนะคะ ศิลปินมากมาย
คุณนะคะกระเทยเถาอยู่ทั้งถาดคุณนะคะ
ไหนถาดขอดูถาดหน่อยค่ะ ดูถาด
โอ้ยอยู่ตรงอยู่ตรงวังค่ะ
โอ้ยอยู่วังพระราชวังเขาเรียกพระราชวัง เออ มันมีใครบ้างวันนี้ ศิลปิน
น่าจะมีพี่ใหม่พัชรีอ่าพี่แอดดี้นะคะ
วิเชียรไซ
แล้วก็พี่วิเชียนค่ะพี่วิเชียนวิถีชัยค่ะ แล้วก็น่าจะมีอ่าน่าจะมีแขกรับเชิญอยู่
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
โอเค
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณพี่วิเชียรไซเลิศนะคะ
สวัสดีครับผม ป๊าดกล้องอย่ามาพูดอันจบพวกไข่ผู้ดีแท้ เบลลี่ติวเตอร์ใส่แมสด้วยนะเนี่ยโอเคโอเคครับ
เดี๋ยวไปหาคนอื่นนะคะเดี๋ยวไปหาคนอื่น เอาเข้าโซ่ยังกันสูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะ
อิหยังนี่ไม่ติ
เบลลี่ติวเตอร์ค่ะ
โอ้มีหอดไหม้บาทนี่ มีมึงมานี่ กล้องมึงกูหนากูเขียวจ้ะ
ไม่เอา
เออสวยอยู่สวยอยู่
ค่ะเอ็ดดี้ทันเดอร์นะคะ
เอาไว้หันละ อ๋อรายการเบลลี่ติวเตอร์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
รายการนี้
ขากล่องขึ้น
มีสาระไหมครับ
ไม่มีสาระค่ะไม่มีค่ะ
อ่าเลือดไม่แลนแล้วครับตอนนี้นะเพราะว่าเพชรเยอะเหลือเกิน
ใช่ไหม
เลือดบ่แลนน่ะหนักหัวแห้งตอนนี้
เลี้ยงปลาเดียวค่ะ ไปหาไอ้เกินมาเนี่ย
ไปเบิ่งนางเอกไปเบิ่งนางเอก
บ่แล้วจับเจอ
สำหรับศิลปินสาวท่านนี้
จะมีประกาศนะประกาศแม่ประกาศห้องประกาศเจ้าคนนี้ห้องนี้น่ะกูบอกว่าได้ออกจักเทียน
สามารถจะไล่ไหม
มันก็มาประกาศแค่เดียวเขาออกมาเลยแล้วเรื่องไปก็จะเกี่ยวกับเจ้าไปเนี่ย
เขาจะไม่ดาว
มันกระดาวลูกโผ
เจ้าจะอยู่วงการดูประสบการณ์เจ้าหลายแหล่
เออไปสงการลองรับมันมันก็พอไหนดอก ไปนะมันประสบการณ์เลี้ยงผัว
โอ้ โหเกี่ยวเนี่ยประสบการณ์เรื่องผัวไปเลยนะเขียนมาได้หลายขนาดไหน
เออ
ไอ้เจ้าอ่อนซ้อนเจ้าอ่อนซ้อนอย่างไร
อ่อนซ้อนต้มหู
เจ้าอ่อนซ้อนหนาแดง
บัดผู้มีมันตันหอยมันตันบัดผู้เป็นใส่กระโปรงดำพื้นมือ อะไรพี่อะไร
แปลซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
หมดเวลา
นะ
จะไอ้มันอยู่ยังไงอะ
ไม่ ไม่ อีกสองนาทีอีกสองนาทีอีกสองนาทีเขาปวดบอก
อ่ะ
เฮ้ย เอาไป สุดสุดกันจะเป็นบังคับ
ไหนเอาถือเอาถือเอา
เป็นตาจ่างสองคนนี่เป็นพระเอกกับนางเอกอยู่
เจ้า เจ้า
ฮะ เออพี่อยู่ที่อยู่แล้วก็เห็นกูที เดี๋ยวกูสิเมื่อแล้วนะ ว่า ไอ้พวกเราหายใจติดโควิด
เป็นอาจารย์ที่
เออ
พี่น้องเล็กอาจารย์วิธีใช้กำแพงพัชนีไปเสียใจลวงหนาได้ครับ
เป็นยัง
จากไปฟังล่ำดอกครับ
บอกอย่างเดียวสิ
บอกอย่างเดียว
แต่ว่าพอเห็นสุดไหมพอจะนี่เขาอยากจ้างอยู่งานหนึ่ง
อืม
รับหนาไฟ ไม่อยากได้ผู้เอกที่ใส่สีดำอยู่เนี่ย เออนะ
โอ้ย
ไปเอาละงานแล้วงานแล้วไม่ต้องรับก็ได้
ที่เส้นดีขายเก่งดี
ไปไป สิไปใช้กับไป
อ้าวสิบอกความบอกความเสียใจพี่น้องได้ไปเด้อ อ่ะร้องใหม่วันนี้น้องใหม่จะร้องเพลงอะไรให้พี่น้องได้ฟังครับ
อะไรก็ได้
เพลงหยัง
น้องใหม่จะร้องเพลงอะไรให้ฟังครับ
อะไรก็ได้
ไม่หมายถึงน้องใหม่จะร้องเพลงอะไรให้แฟนเพลงเราฟัง
โอ้ยอะไรยังไง
เอาที่ห้องเพลงยังแต่แม่เราเนี่ยบอกชื่อเพลงไปที่เรา
กูที่ร้องเพลงอีหยังก็ได้
โอ้ เอาชื่อเพลงอะไรเนี่ย
โอ้ชื่อเพลงชื่อเพลงอะไรโอ้ อะไรก็ได้ อันนี้ชื่อเพลงสิ มันบอกมันจะจับตัวไหนฟังแน่เจอไหนฟังแน่
โอ้ยม้วนม้วน
โอ้ย มันห้องอยู่
โอ้ยมันจะไอกับแค่
ฉันเขาสิไป
โอ้ย อันนี้เพราะเป็นเพลงอะไรก็ได้
อันนี้เพลง
อันนี้เพลงนิสัยอาปี เคยฟังอยู่ของไอ้พัชรี
ว่าเป็นอันนี้ใส่อัปปีน่ะเจ้าของเพลง
ไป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 กับของเพลง
ที่ไม่พัชรี
เธอไปไหน
เฮ้ยนี่มันงามเนี่ยบอกถึงมันมาไหนเนี่ย
เดี๋ยวเธอไปไหน เธอไปไหน
ที่ยังติด
เธอไปไหนกูเสียก่อน
เอามามามาไม่บอกเรามันไม่รู้เลย
อ๋อ
สิไม่ใช่
เอาเปิดปฏิเปิดโอกาสให้เรานั่นแสดงความสามารถอย่างเป็นที่ดีแบบภรรยามากว่ามันดีแม่
ไอ้กูยุ่งเลยเนี่ย
เจ้าแค่มาเป็น โตโกงอยู่บนเทือกคอยอยู่นี่บนเทือกจะตีตามแบบที่ว่าพวกความคุณเลย
ไม่ต้องเกี่ยวกับซุปไปนั่นแฮะ
รับรับรับจะโสกันเท่า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เกิ้ลนะคะพี่เกิ้ลวิถีชัยนะคะ เหนื่อยไหมคะตอนนี้เหนื่อยไหม
ตอนนี้ก็ทรงตัวอยู่ครับอาการยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ
นาก็ไปเก่งๆเนาะเดี๋ยวยินข่าวไปเห็นอย่างน้องมาเนาะ
บ่ได้เฮ็ดอย่างเลยตื่นขึ้นมาก็เป็นแบบนี้ โอเคจะได้พี่กีบอ้อมหัวอยู่ ครับวันนี้นะครับวันนี้เขาอยู่กันที่ งาน บูธของบ้านอิสระนะครับ จัด โปรโมชั่นดีๆนะครับผมให้กับพี่น้องนะครับพี่น้องที่อยากมีบ้าน พี่น้องที่อยากมีบ้านนะครับเป็นบ้านอิสระนะครับพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันนะครับให้พี่น้อง โทรหรือว่าติดต่อมาหาเฮาได้นะครับเพราะว่าเฮานี่ มีแต่แนวดีๆสิมอบให้พี่น้องนะ
จะไปไปเฮ็ดคือไส้แท้เนาะไส้แท้บ่นี่ ไส้แท้บ่คะนี่ไส้แท้บ่
แท้ครับแท้มีดูหำไหมครับ
สวัสดีค่ะ น้ำหาพี่เออยู่ถามหาอยู่พี่เอก็บ่มากว่าซั่น ห่างกัน เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็ให้พี่ๆเขาไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเลิกแล้วจังพอกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าตอนนี้พยายามเว้นระยะห่างก่อนนะคะทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเอาไว้ทำงานเสร็จเข้าว่ากันนะคะตอนนี้ รักษาภาพโพสก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่ยะนะคะอยู่กับพี่วิเซียนนะคะอุ้ยจะเหมือนหวานเนาะวันนี้เนาะ
สวัสดีครับหวานบ่
หวานหวาน
ก็คนก็คนชอบหวานไง
หวานแห้ง
คนชอบหวานทำอะไรเราก็ต้องหวานน่ากินกับหวานคนกับหวานหนักกับหวานผู้ใดอยากลองผู้ผู้ใดอยากลองอ่าซิมเมืองมาครับหวานเด้เอ้ย ใครเลือกชุดที่บ่รู้ว่าผู้ใดเลือกชุดให้ไหม ไม่รู้อันไม่รู้ไม่รู้ว่าใครเลือกชุดให้ผู้ใดอยากซิมของหวานบ่ ซิมอยู่บ่
จังเป็นเพิ่นหวานจะเป็นตาฮักตาฮักจังมาเนี่ยมาชัดโกโมเลยยังว่าบงติล่ะ สีนี่เด่นโกโมเลยพี่น้องเลื่อมตามาบมาบแต่ลงรถ
ต้องเลือดไงเราต้องเลือดไงใช้เลือดไงต้องเลือดไง
เออใช่เลือดก็ต้องเลือดใช่เลือดเลือดด้วยวันนี้เด้อเจ้าของเพลงในตำนานนะคะเจ้าของเพลงกันแล้วแต่
นี่ล่ะมองเชียร์ในข้อขากัน
<laughs> วันนี้พี่ยาเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคะ
วันนี้ยังไม่เหนื่อยครับเพราะยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
ค่ะขอกำลังใจก่อนนะคะขอกำลังใจนะคะ
อ๋อขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับเรื่องผู้ใดอยากซื้อไปแห่งผู้ใดซื้อกาแฟโกโก้ <laughs> เกี่ยวหยังกันเกี่ยวหยังกัน ผู้ใดซื้อไปแห่งทักมาได้ด้วยนะครับผมขอกำลังใจจากพี่จากน้องทุกคนนะครับฝากติดตามเบลลี่ติวเตอร์แล้วก็วิเชียรเชลเลอร์ด้วยนะครับ
ไปแห่งเพื่อนแซบเสียบด้วยค่ะเส้นไปให้หน่อยใจ
แน่
<laughs> ตอนนี้นะคะก็รออยู่รอไม่ไหวก็เลยพาสัตว์เลี้ยงมากินข้าว สัตว์เลี้ยง
ไหนไหนสัตว์เลี้ยง
รอไม่ไหวเลยพาสัตว์เลี้ยงมาให้หัวอาหารสัตว์เลี้ยง เสลียงหิวข้าวเหรอเสลียง เสลียงหิวข้าวหิวข้าวเสลียง
อหย่าง สัตว์เลี้ยงบ้านมึงได้กินข้าว วันนี้จะกินเต้าถึงกับเต้ากับ น้ำเต้าหู้ซอยมิวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนอะไรนะ โต้รุ่งอุบลนะ โรตี เป็นแป้นๆค่ะ เพื่อนรักนะคะ เฮียน้ำกันเด้
โอ้
เออ
ไปกินอะไรต่ออ่ะร้านมีร้านไหนอร่อยไหมตรงนี้
บ่ฮู้ครับบ่เคยมากันนะ เราก็อยู่อ่าถนนโต้รุ่งอุบลนะ
ประกาศ
หิวข้าวแห้งก็เลยมารอ บรรยากาศก็สิเงียบๆแหน่เพราะว่าเขาเจ้าห้ามหยังก่อห้ามนั่งห้ามซื้อกลับบ้าน
เออห้ามซื้อกลับบ้าน
จักมึงเว้าอิหยัง กูก็ประมวลโดนอยู่กูจั่งสิเข้าใจ แต่กูเบิ่งอ่านข่าวตั้งแต่สองสองโมงเช้าทุ่มหนึ่งสองทุ่มกูทันได้เข้าใจอยู่ว่ามันคือหยังห้ามห้ามซื้อกลับบ้านแล้วก็ ห้ามนั่งกินโอ๊ยกูงงใครเป็นคนเว้านี่อย่าหาเฮ็ดเด้อ สมองเราประมวลบ่พอ เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อนนะ
ตอนนี้ได้อะไรบ้างพี่หมวย ตอนนี้ได้โรตี
พอเมโลส้มโอ
เออ ตอนนี้ได้โรตีนะคะทุกคน โอ้ยหามเอ้ย
ฟอร์มสู้บ่
โรตี
โอ้ยบังมันถ่ายบักเตอร์ ห่วย
กูเจอพี่ใจลอย
ตอน <laughs> เออ จะเป็นอีหยังมือกล่องกูกระไดตอนนี้ได้โรตีนะคะ มาโต้รุ่ง กินกับเตอร์สองคน กินไหม
บ่
<laughs> เอากินผู้เดียว ยายหมวยเราจะได้ยังยายหมวย
พอเมโลส้มโอ
เออ
เมื่อกี้เจอฝรั่งนะคะ
เออ ก็เลยบอกฝรั่งดิ
It is my pet. เอาสองถุง
ยายหมวยเราจีบผู้บ่าวเด้อสู
พี่ใจคนละครึ่งเนี่ยปะคะ
อุ
เออ้
ย ตายแล้ว บอกงามนึง
บอกงามยังสิว่าคนละครึ่ง ว่าหันยังว่าสร้างประยุทธ์ยังไปถามคนละครึ่งอยู่
เอ้ากับมันก็เอาเงินภาษีเฮาอยู่แล้วมาให้เฮา
ไปกินเต้าหู้กัน คุณจะพาฉันกินอะไร
ข้าวหนึ่ง
คุณจะพาฉันกินอะไร
บอกกูเปล่า
อาหารญี่ปุ่น
ซูชิ
อุ้ยซูชิ <laughs> ซูชิเอาไตไหมมึง
อุ้ย เออตาย ไอ้ขีดไม่ดีแม่แล้วมันขีบเกินเด้อมันเองมันเองเป็นมิจฉาชีพอยู่เด้อ มีมี
ว่าแต่มันเหลือกหลายเด้อจูเตอเอานี้ให้หน่อยนี่นี่นี่
นี่บ่
ของสมบูรณ์คือผม
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่
นี่
เออ เอาสักสองชิ้น ก็พอ
บอกให้จะพาไปกวนบรรยากาศสิ
ไปด่าเราอีกบ่
อ่าใส่นะแม่
อยากกินอาหารญี่ปุ่นได้พี่น้องบัดนี้ ไปหาเบิ่งมีแนว
แล้วปาก
มีหลายอย่างเด้
อะไรนะครับ
มีหลายอย่างไป
พี่ถึงเมื่อ
เอา
เอออย่าฝ่าย่าอย่าฝ่า แล้วเราบอกเฮ้ย โอ๊ย จะเป็นมันเหลืองมาก ไปหาอื่นบัดนี้
เอาเป็นร้อยโลด เอายังหาสิบบาท
ไม่ได้กินยังแน่เอากูถามก่อน
ตอนแรกกูก็ว่ากูจะบ่กินตอนแรกว่าจะไม่กิน
เออก็เลยได้กิน
แม่ทั้งหมดเท่าไหร่ของหนูน่ะ
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวกินไงวะเนาะ
ที่มีหัวสิงไข่นะ
ไม่อย่าว่า
อีหลีซูซี่ก็มีหัวสิงไข่
หัวอะไรนะ
หัวสิงไข่
It is my pet
บากเลยเนาะ
from zoo six O O O
เออเออ โอ้ย
nine
อ่า อร่อย
มันมัน
ฮะ
มันหื่น
หน้าคน
แต่ อาเจ้าหญิงหาใหม่ด้วย อันนั้นเท่าไหร่คะ
แซ่บ
เอาคนละเครื่องมาอ่านเร็ว
ว่าจะไม่ต้องเป่ายัดมา
เนี่ยรู้สึกหกศูนย์มาหกแสนหรอกหกศูนย์มาหกสาม
อืม
มันเป็นวาซาบิปลอมเลยไม่หืน
ใช่ไหม น่ะบ่หืนไหน หืนไม่หืน หืนไม่หืน หมดแล้วยังของฉันอ่ะอีกอันนึง
เอานะลูกโอ้ยเอาอะไรนะแม่ เสียจิ้มเซวาซาบิบ่ แต่เราเป็นคนละเคิงเออสวานแบบนี้ก็ได้อยู่นะคะคนละเคิง
เรียกเราบ่ได้เนี่ย
แล้วแล้วทางเพื่อน
กระย้อนกระย้อนเราพี่ผัวหนักเลย เออ เออ เออนี่แหละสิ่งที่ป้ารอคอยเอาช่วยลูกเอาช่วย แม่เอาอย่างเสือลูกคนใหญ่ ร้องดีว่า อนุซ่าไอ้พี่น้องเพิ่มแล้วเข้าไปสอนน้องเราทุกวัน เต้นตัวได้อีกย่างไก่ล่ะพ่อ ผู้พีประตูล่างตัวได้ยังไง เอาไปด้วย
เอ็นรู้ช้าเลยก็เห็น ไม่มันจะรีบเลยก็เห็น อีเส้น
พี่ไป ไว้ไว้ไว้บ้านนี้สองพูด อันนี้มันเจ้าไม่ได้หรอก
ของดีนิดหน่อย เพราะไม่งั้นเราก็จะเป็นลม
ค่ะตอนนี้ คอนเสิร์ตเพิ่นแล้วแล้วนะคะเพิ่นไลฟ์สดแล้วแล้วนะคะ
อ่าเอาอ่าอ่าอ่า
หมอลำเป็นใบสบบาทนี่
เอาคนช่วยเอาอ่ะ
โอ้ยเพิ่นบ่พ่อเราบ่หรือจังไหนว่าท่านได้กินเหล้าบ่หรือจังไหน
อ๋อแอะ
มันแปลให้ฟังแนเตอร์
อันนี้ก็คือสิเดี๋ยวไปดูหม้อฟังว่าจักเบิ่งส่งล่ะ
เอาบอกไหม
ค่ะ
ขับซ้ำนี่บอก
ค่ะไม่พัชรีค่ะทักทายพี่น้องสุบูสุคนกันแล้วกันค่ะ หลังจากที่เบิ้งชิปมาแล้วนะคะก็หวังว่าพี่น้องสิมากันนะคะพี่น้องคะจังใดก็ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะคะเบลลี่ติวเตอร์นะคะพี่น้องคะช่อง YouTube เบลลี่บอยเบลลี่ติวเตอร์นะคะพี่น้องคะฝากเข้าไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เด็กหน่อยสองโตนี่เด้อเด้อค่ะ
สองคน
สองคนนี่เด้อเด้อค่ะโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับพี่ใหม่
ขอบคุณพี่ใหม่
เห็นว่าวันบ่ได้จ้างก็เบาได้เฮาไปกูสิบผู้แดนเนาะ
สองร้อยสองร้อย
โอ้สองร้อยบ่โอ้เห็นว่าจ้างสองร้อยเนาะมื้อแรกมาพอกันอยู่ไสหรือว่ายังไงนี่
เมื่อไหร่ไปต่อใช้อยู่
เมื่อแรงกลับบ้านค่ะ
กลับบ้าน
ค่ะกลับบ้านค่ะ พี่น้องขาจังไดเมียขอนแก่นจ้ะ
ป้า อำเภอเมียงบ่
อำเภอเมียง
อุ้ยอำเภอเมียงตัวนี้
ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจแน่กันแล้วกันค่ะ เด็กหน่อยสองคนนี้นะคะอ่าตอนนี้เขากำลังหาเงินนะคะ พี่น้องขาหาเงินเพื่อการศึกษานะคะ หาเงินสร้างบ้าน หาเงินซื้อรถหาเงินซื้อเสียผาหาเงินซื้ออันนั้นอันนี้นะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจเด็กหน่อยสองตัวนี้โอ้สองคนสองคนนี้เด้อ ไปก่อนค่ะพี่น้องจบคลิปบ๊ายบาย
เอ้าแม่นหยังล่ะเนี่ย ผู้ใดเป็นหยัง ผู้ใดเป็นหยัง เอามันก็เป็นจังสีเฮ้ย
ฮะ
สูตรมันก็เป็นจังสี
สุดเป็นหยัง
สูตรมันก็เป็นจังสี
โอ้รายการเบลลี่ติวเตอร์อีกแล้ว กูอยากกับรายการนี้ได้มีสปอนเซอร์ป่ะนี่
บ่มี
มีคนมีคนออกภาคสนาม
แบ่งแล้วแบ่งแล้วฉันฉันขอแบ่งเปอร์เซ็นต์แล้วหาสิบหาสิบค่ะลงช่อง
ค่ารายการนี้บ่
แมน
อ๋อ
เราเป็น
เฮ้ยพี่จะถ่ายแล้วล่ะเด้อเพราะว่าหน้าเราติดลิขสิทธิ์เด้เพราะว่าเราจดลิขสิทธิ์หน้าเราแล้ว
แล้วเป็นหยัง
หน้าเราเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัว
เออมันจะทายหนาไม่นี่ เหลืองเลยด้วยน่ะ
ติดเหลืองบ่ได้รายได้เด้อเดี๋ยวนี้
ติดเลี้ยง
เออเบิ่งนี่ อันนี้ติดหยังนี่
ติดหยัง
โอ้ยยามเขาถอดหัวอย่ามาเบิง ให้กูยีผมสักก่อน
เฮ้ยอย่าว่าอายเถอะเว้ย
เอาแบบธรรมชาติไหม
เอาแบบธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติธรรมดาได้ดิธรรมชาติลงโทษพ่อ
ยี่สิบยี่สิบสามห้าสูงร้อยก็ก่ายชอบไหมชอบไหม
แต่ละทำมาทำเฮ้ยนี่ที่เหลืองของแก
บ่ติดดอกโอ้ยมันกับสุดกับผู้ชายเนาะ
เออนี่
ตีตีเจ้าพอดี
ผู้ชายแท้แก่เสีย
ดีแน่ไม่กูนะให้เกียรติไม่กูแน่
โอ้ยกูสิซื้อให้บ่อยู่ในดัสลาร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทมึงก็บ่ลงทุนเนาะ
ตอนนี้เรา
เฮ้ยหัวกะเฮ็ดได้กะเฮ็ดตลก
ตอนนี้ตอนนี้เราลงมาจากเอ่ออะไรนะคฤหาสน์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วทุกคนลงมาหมดแล้ว ซ้ำเดี๋ยวบ่เฮ้ย
เออ
สภาพเหมือนจะไปใต้มองเลยมีหม้อแบตด้วย
สภาพมันจะไปใต้กบเลยเมื่อย
สภาพ จะตายแล้วนะตอนนี้ สภาพเป็นยังไง
สภาพเป็นแบบว่า บ่ได้เติมไอเทม
อะไรคือไอเทม
สองแปดห้า ลีโอ ช้างคอร์ปอเรชั่น
ช้างคอร์ปอเรชั่น โอเคเนาะ เราจะกลับบ้านแล้วทุกคน บ๊ายบาย